สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ รถไถคูโบต้า
ของพ่อใหญ่อุ้ย
ของพี่อุย วันนี้เราจะพา พาเด็กๆครับ
ไปนาตีตีตำรวจ
ไปดู ไปดูสวนพริกที่เราเอาไป เอาไปทำอาหารที่ร้านของเรานะครับ เป็นพริกที่มาจาก บ้าน ทุ่งมณีจังหวัดอุบลแม่นบ่ครับ
เฮ้ยตีตีตีรถมารถมา
เอ อ เราจะพาทุกคนไปดูสวนพริกของเราครับว่า สวนพริกของเราปลอดสารพิษหรือเปล่า หรือว่ามีสารพิษเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราเดินทางได้
ยังไหวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะเข้าจะเข้า
โอ้โห
ฮะ
ของ ครับ อ๋อเรียกว่าออกไปได้ ค่ะ มีรถมามีรถมา
อ้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้องซื้อโออิชิ <laughs> ไปไปซื้อโออิชิแล้วไปไปซื้อ
โอ้ ชื่อหยังก็ชื่อ
ฮะ
ชื่อหยังก็ชื่อ
โออิชิโออิชิโออิชิ ครับต้องเดินด้วยท้องโออิชิก่อน เออ อ่าประสบการณ์ขับรถไถครั้งแรก ประสบการณ์ขับรถไถครั้งแรกขับไม่เป็น เออนะครับ เอาเบิ้งเบิ้งฝานไถเนี่ย นี่ ยกฝานไถขึ้นครับเออ
ว้าว
ดูแน่
พอแล้ว
อ่ะไป ไปต่อเลยทีนี้
ไป
แล้วเราก็มาถึงสวนพริกแล้ว สวนพริก ที่จังหวัดอุบลครับแหล่งผลิตพริกที่เอาไปทำน้ำจิ้มฮะ มันเป็นหลุมยังไงที่ หลุมยังนี่ตันตันนี่
ผมผมผมสั่งคงลงมาเห็น
นี่คือสวนพริก ครับสวนพริก
ไฟตด
สวนพริกแดง ของเรานะครับที่เราไปทำน้ำจิ้มที่ร้านครับหลักๆเราจะใช้เป็นน้ำ พริกจินดาสีแดงนะครับอันนี้คือแหล่ง แหล่งผลิต ผลิตพริก รายใหญ่ของภาคอีสานก็คือจังหวัดอุบลเลยนะครับ นี่คือสวนพริกของเราพริกที่เอาไปทำ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกุ้งที่ร้านอกุ้งเผาครับ เดี๋ยวชิมให้ดูครับ อืม อ่า อืม อ่า อันนี้ ไปแค่ไปไปนะครับยังเผ็ดขนาดนี้ ถ้ากินเบิดหน่วยเนี่ยบอน สิบอขี่แตกได้บ่เนี่ย อ่า โอ้น้ำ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 ไม่ใส่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปหาน้ำก่อนนะครับคือตอนนี้เผ็ดมากๆเลยนี่แหละครับคือ แหล่งวัตถุดิบ ครับขอบคุณครับ แหล่งวัตถุดิบหลักของเราที่เอาไปใช้ที่ร้านของเรานะครับเป็นพริกจินดาสีแดง ผลิตจากจังหวัดอุบล
ที่เขียวมีเหรอ
เขต เขตผลิตพริก ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน อ่าเผ็ดคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เราก็พาทุกท่านมาดู สวนพริก แหล่งผลิตพริก ที่นำไปใช้ที่ร้านของเรา หลักๆเราจะใช้เป็นพริกที่อุบล สุดยอด ความเผ็ด ซีดซาดออกหูเดี๋ยวยังไงก็เอาไว้ติดตามคลิปหน้านะครับว่าเราจะพาทุกคนไปทำอะไรพาไปที่ไหน
เพียงมันหัก
ได้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ